สวัสดีครับคุณพ่อแดงสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครั
สวัสดีค่ะพ่อแดงสวัสดี
ับ
บผม
ค่ะ
มาติดตามตัวเลขกับพ่อแดงอีกเนาะครับท่านผู้ชม FC ถามหาหลายครับเป็นผู้ที่ฝันแม่นครับ FC เนาะ3ตัวก็ถือมาเนาะครับพ่อแดงเนาะ
ครับผม
แต่งวดที่ผ่านมาวันที่1กรกฎาคมหันบ่ฝันครับ FC บ่ฝันเลย มาวันที่16นี่ครับวันที่16กรกฎาคมพศ2567ครับฝันแล้วว่าซั่น ฝันแล้วฝันแนวใดพ่อแดงเว้าสู่ FC ฟังหน่อยครับ
ฝันเห็นว่าเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นมาหาผม
เจ้าที่
ครับ
โอ้ครับผมสาธุสาธุ
กับผู้เก่านั่นล่ะครับ
ที่เคยบอกเลข3ตัวถือบ่ครับ
ครับผม
โอ้ยครับเพิ่นมาแนวไหนล่ะครับ
เพิ่นก็ย่างมาบอกผมไปจุดธูป
ครับ
ย่างไปบอกเพิ่น
ครับ
ถ้าจังไดจังไดก็ไปบอกลูกบอกหลานนี่เด้อ
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าเออเดี๋ยวปู่สิบอกเพิ่นว่า
ครับ
จังไดก็ให้ลูกให้หลานอยู่ดีมีแฮงเด้อว่าซั่น
อืมไปจุดธูปขอเพิ่นครับครับครับ
บอกผมจังซั่นนะครับ ผมก็เลยอธิษฐานกับเพิ่น
ครับ
เพิ่นก็ว่าเอ้า
อธิษฐานแนวใดเว้าสู่ FC ฟังหน่อยครับ
อธิษฐานเพิ่นว่าโอ้ยบอกลูกบอกหลานนี่เด้อว่าซั่น อันใดก็ดีว่าซั่น สิ่งที่มันดีเด้อปู่เอ้ยว่าซั่น
ครับ
เออปู่สิบอกเพิ่นว่า
ครับ
บัดนี้ปู่สิเมื่อเด้อว่าซั่น เมื่อจำศีลก่อนเพิ่นว่า
เมื่อจำศีล
ครับ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นใส่สูทขาวเด้
โอ้ใส่ชุดขาวครับครับ
ครับ เพิ่นก็ว่าปู่เมื่อกันเด้อว่าซั่น
ผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่มล่ะครับเป็นปู่นี่ก็ต้องเฒ่า
ผู้เฒ่าครับ
ก็ต้องเฒ่าแล้วเนาะครับเป็นปู่
ครับ
ครับผม
ก็เพิ่นก็เฒ่าแล้วล่ะแต่ว่าผมบ่งอก
นั่นผมบ่งอก
ครับ
อืม
แต่ว่าเพิ่นผมดำ
ผมดำแต่แสดงว่าเฒ่าบ่แห้ง
ครับ อย่างขี้ได้ก็70แล้วครับ
โอ้แต่ผมหั้นบ่งอกซื่อๆนี่ล่ะ
ครับ
อ้าวครับผมบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ
แต่งอกเส้นหนึ่งก็ยังบ่มี
เพื่อให้ความละเอียดกับ FC ฟังนะครับพ่อแดง
ครับ ครับผม
ครับ
เพิ่นก็ได้มาหาผมบัดนี้ ปะ บักนี้หน่อยจ้อยนี่มันหนังหุ้มกระดูกได้นั่นเพิ่นว่า
ครับ <chuckles> ว่าพ่อแดงนี่
ให้ผมนะ ครับ
มึงๆๆเพิ่นหางห่มกระดูกอยู่บ่วะ ครับผมอา
บักหนังหุ้มกระดูกเอ้ยว่าซั่นเพิ่นมาบอกผมเนาะ
ครับผม ครับ
อู้ ลูกหลานกูคือสิ
อืม
คักแท้เพิ่นว่า
ครับ
ข้าวมึงกินจักเทื่ออยู่บ่กินอยู่แหล้วครับปู่ว่าซั่น
ครับ
กินก็กินบ่หลายแล้วกินเทื่อละกำปั้นนี่เดาก็บ่เบิดย้อนกำปั้นนี่ว่าซั่น
ครับ
โอ้อดเอาลูกเอ้ยว่าซั่นกินสู่ซ้ำตายว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้ครับผม
สู้ไปเรื่อยๆเด้อปู่สิมาหาอีก
ครับ ครับ
เรื่อยอยู่หรอกว่าซั่น
ครับ
ปู่ก็สิมาดูแลเจ้า
ครับ
นำว่าซั่น
ครับ
หยังกินแซ่บกว่านี่เราฟ้าวขากินเพิ่นว่า
ขาอิหยังล่ะพ่อแดง
เพิ่นบอกผมขาเป็ด กินติ
นอนอยู่ข้างหลังนี่บ่เดี๋ยวนี้
ครับ
เบิ่งๆๆๆขยายให้ FC เบิ่งก่อน
เพราะว่า
โอ้หัวแดงจึ่งครึ่งได้นั่นพ่อแดง <chuckles>
ครับ
สงสัยเจ้าที่เพิ่นอยากลาบเป็ดบ่หือ
จังว่าผมว่าอีตี้ครับ
โอ้ยต้องจัดการให้เพิ่นได้ล่ะนี่เครื่องเซ่นไหว้ได้นี่
ครับผม
เนาะครับเนาะ
ครับผมจังว่าผมส่วนอาจารย์อยู่ที่
เชิญอาจารย์บ่ครับได้
ครับ
เอาเดี๋ยวคันถ้า ถือเลข3ตัวพุ่นแล้วครับจังสิฆ่าให้กินเนาะ ครับผม พ่อแดงเพิ่นก็ส่วนบ่าวแอมเลาะทุ่งอยู่ครับว่าหันว่า สิเฮ็ดอาหารการกินเลี้ยงเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเนาะครับพ่อแดงเนาะ
ครับผม
วังบ่ทันได้ตั้งกล้องวังหันครับ เอาขอให้งวดนี้เข้าจังๆครับ นี่หัวแดงๆอยู่นี่ล่ะนี่ๆๆเซางาบๆอยู่นี่เนาะครับเนาะนี่สิเส้นเพิ่นเนาะพ่อแดงเนาะ
ครับผม
เพิ่นมาทวงหลายเทื่อแล้วติบ่ครับกับเป็ดตัวนี้
ครับ
อืม ครับผม จังไดอีกครับ
เพิ่นก็เลยว่าอู้ ฟ้าวหาเฮ็ดกินเด้อลูกเอ้ยว่าซั่น
ครับ
ปู่ก็บอกได้ซ้ำนี่ล่ะว่าซั่นน่ะให้บำรุงเจ้าไว้แหน่เพิ่นว่า
ครับ บำรุงเจ้าของไว้แน่
ครับ
อย่าให้หนังหุ้มกระดูกหลาย
ครับ
เออครับๆๆๆ
มายามใดก็ กูเห็นแต่กระดูกย่างว่าซั่น
ครับ
เนื้อหนังมึงไปไสเบิดเพิ่นว่าครับ
ครับผม
บัดนี้จะให้ผมเฮ็ดจั่งใดปู่ว่าซั่น
ครับ
เอ้าเป็ดก็ฆ่ากินนี่ติเพิ่นว่า
เออครับๆๆๆ
โอ้ยสิขายอยู่ดอกปู่ สิแต่งไปให้กินอยู่ดอกว่าซั่น
ครับผม
ผมก็เลยว่าจั่งซี้น้อ
ครับ
ปู่เมือเด้อว่าซั่น
ครับ
มื้อหน้าจั่งสิมาหาใหม่ว่าซั่น
ครับ
มีของกินเอาให้ปู่กินแหน่เพิ่นน่ะ
ครับ
เออผมว่าอั่นถ้าอาจารย์มาผมสิชวนอาจารย์ฆ่าเป็ดสู่กินดอกว่าซั่น
ครับผม
เพิ่นว่า
ครับ
อีหลีบ่อีหลีบ่ผมว่าบอกแต่ครับ
ครับเพิ่นว่าบ่ โอ้เพิ่นอยากลาบเป็ดแล้วนั่นน่ะ
ครับ
ครับผม
แต่ว่าผมว่าอั่น สิบอกกับบักหำอยู่
ครับ
มื้อแลงนี่ว่าซั่น
ครับๆๆๆ
อาจารย์มามื้อใด จัดการโลดให้มาถึงวันอาทิตย์เด้อครับบักหำ
ครับๆๆ ครับได้ครับผมได้ครับ
หยุดงานเด้
ครับผม
เท่านั้นล่ะครับ
ลูกชายหยุดงานเนาะ
ครับ
บาดนี้เพิ่นบอกเลขอยู่บ่ล่ะครับพ่อแดง
อันเพิ่น บอกอยู่ครับ
ครับเพิ่นว่าจั่งใดล่ะเพิ่นบอกเลข
เพิ่นให้ผมเงิน39 บาท
ให้เงิน39บาท
ครับ
ครับผม อืม
ก็เบิดเท่านี้ล่ะครับ
เบิดเท่านี้
ครับ
ให้แต่เงินนั่นน่ะ
ครับ
โอ้ยก็สิเป็น39แล้วเนาะครับพ่อแดง
ครับผม
3993ก็ได้เนาะครับเนาะ
ครับ
บาดนี้เนื้อติดกระดูกนี่พ่อแดงนี่อายุจักปีล่ะบาดนี้
ผมบ่
อายุพ่อแดงนี่แหมครับ
56 ปีครับ
56ปี
ครับ
ครับผมอ้าว อายุพ่อแดงก็ได้เนาะครับ FC เพราะว่าถ่วงพ่อแดงหลายจอยหลายว่าซั่นให้บำรุงเป็ดแหน่ครับแต่ก็บ่ต้องแปลเอากับเป็ดดอกเนาะครับเนาะตัวนี้ ครับ เอาเดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอเนาะตัวเลขก็คงสิเป็น39เนาะครับพ่อแดง
ครับ
ครับผมจบซ้ำนี่
ครับ
ครับผมโอ้ยขอบคุณหลายๆครับพ่อแดงขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะพ่อั
ครับ
บ
แดงขอบคุณค่ะ
ผมครับผม
ครับผมเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเพราะว่าเจ้าที่เจ้าทางนี่เพิ่นอยากเป็ดว่าซั่นครับ FC นี่ อยู่นี่ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ อายุพ่อแดง56ปีครับ FC 56ปีแล้วก็เงิน39บาทเนาะครับท่านผู้ชมงวดวันที่16กรกฎาคมนี่พศ2567นี่ครับขอให้มีโชคใหญ่กับพ่อแดงเนาะครับเนาะพูนภูมิเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นอยู่ทั้งพุ่นครับ FC จุดธูปจุดเทียนอยู่ทั้งพุ่นทั้งต้นมะขามใหญ่ต้นพุ่นบ่ครับพ่อแดง
ต้นโพธิ์อันกอไผ่พุ่นครับ
โอ้พุ่นกอไผ่พุ่น
กอไผ่พุ่นครับ
ครับครับครับ
แก้หัวพุ่น
กอไผ่แก่หัวฟังนั่นครับ FC เนาะ นี่ล่ะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำครับ39 39แล้วก็56ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะแต่ยานเพิ่งไปไส FC ยานเพิ่งไปไสมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่มีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถืกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถืกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ